สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสรรสร้างงานศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:35 น.เป็นต้นไปครับ
พี่ชายเดียวกะทิถามนิดนึง พี่ชายเดียวเคยได้ยินงานศิลปะสไตล์ Impressionist ไหมคะ
ก็ได้ยินมาบ้างเป็นงานพวกสไตล์ของโมเน่มาเน่อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้
ครับ
กะทิมีศิลปินที่แบบว่าวาดรูปนะคะในสไตล์ Impressionist เนี่ยมาแบบนานมาก
แนะนำเลยดีกว่า
วันนี้พี่เขาอยู่ข้างๆเราสองคนแล้วค่ะ
ครับผม
เขาคือพี่ไพโรจน์สมบูรณ์นะคะ หรือว่าพี่โรจน์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โรจน์คะกะทิถามนิดนึงค่ะ อะไรคือแบบแรงบันดาลใจที่แบบว่าทำให้พี่โรจน์เนี่ยชอบงานศิลปะสไตล์นี้คะ
โดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบวาดเกี่ยวกับทิวทัศน์นะฮะแต่พอได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะ Impressionist ก็ทำให้ผมชอบมากขึ้นเกี่ยวกับไอ้สีสันที่สดใสของเขานะครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
มีสีสันที่ดึงดูดแล้วพี่ก็ชอบรูปแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ สดใสครับ
เอาแล้วอย่างวันนี้นะพี่โรจน์เราจะมาวาดนำเสนอออกมาเป็นรูปแบบไหน
จะเป็นรูปแบบ
เป็นภาพอะไร
เป็นภาพทิวทัศน์เป็นทิวทัศน์น้ำตก
อ๋อ
สไตล์ Impressionist แต่ก็มี สร้างความน่าสนใจด้วย texture นิดนึง
พี่โรจน์เริ่มจากการร่างภาพด้วยดินสอก่อนครับ เพื่อเป็นการกำหนดขอบเขตของแสงเงาและรูปแบบขององค์ประกอบภาพต่างๆ เช่น พุ่มไม้หรือน้ำตกครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมสังเกตว่าพี่โรจน์เปลี่ยนมาใช้ถุงพลาสติกสีขาวแล้วแตะลงบนผ้าใบครับ ผมชักอยากรู้แล้วว่าเขากำลังทำอะไรกันแน่นะ
อุ๊ยพี่โรจน์เอาถุงพลาสติกมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมาทำพื้นผิวครับ
อื
สร้างให้มันดูน่าสนใจขึ้นนะครับ
ม
ได้เหรอเราใช้วัสดุประเภทนี้ได้เหรอ
ได้ครับ เพื่อจะทำให้ภาพมันดูแล้วประทับใจน่าสนใจขึ้น
เหมือนแบบมีความรู้สึกมากขึ้นใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วมันแตกต่างกับการใช้วัสดุประเภทอื่นยังไง จะออกมา
ถ้าสีอย่างเดียวเนี่ยมันจะแบนไปมันจะไม่เห็นเกี่ยวกับใบไม้หรือ
อืมอ๋ออ๋อใช่ใช่
ตัวพิมพ์
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเทคนิคพิเศษของพี่โรจน์นั่นเองครับ เพื่อทำให้ภาพเนี่ยเกิดพื้นผิวที่แตกต่างกันนั่นเอง ใช้ถุงพลาสติกแตะไปที่พื้นผิวของน้ำตก แล้วใช้ทีผู้กันปาดเพื่อสร้างเป็นพื้นผิวของใบไม้ไงครับ แล้วพี่โรจน์ก็หันมาลงสีบ้างครับ โดยเริ่มจากการระบายพื้นหลังที่เป็นใบไม้ด้วยสีส้มและสีเขียวหลายเฉดครับ และยังมีการแซมสีอีกนะครับ เช่น สีม่วงและสีแดง ตามบริเวณต่างๆ ตามความประทับใจของพี่โรจน์เองนั่นแหละครับ
มันจะสมจริงไหมพี่โรจน์มันต้องเก็บรายละเอียดครบทุกอย่างไหม
ครับมันก็ ขึ้นอยู่กับแสงเงาและก็ ความชอบส่วนตัว
อ
ในการแทรกืสีฮะ
ม
คราวนี้เรามาดูที่น้ำตกกันบ้างครับ โดยพี่โรจน์ระบายสีต่างๆลงบนน้ำตกเพื่อให้เกิดแสงเงาบนสายน้ำ เมื่อรวมกับพื้นผิวที่พี่โรจน์สร้างไว้ในตอนแรกแล้วทำให้น้ำตกดูฟุ้งกระจายและสมจริงราวกับน้ำตกตามธรรมชาติเลยครับ
เสร็จแล้
สวยงามมากเลยนะคะ
ว นี่ก็เป็นงาน Impressionist ในสไตล์ของพี่โรจน์ที่อาศัยประสบการณ์แล้วก็ฝึกฝนมานานบวกกับวัสดุรอบตัวที่นำมาสร้างสรรค์งานชิ้นนี้
ครับ ครับ
ค่ะและกะทินะคะก็อยากจะให้พี่โรจน์หรือพี่ไพโรจน์สมบูรณ์เนี่ยช่วยฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านที่สนใจงานศิลปะทางด้านสไตล์ Impressionist สักนิดนึงค่ะ
ครับงานพวกนี้เนี่ยก็เริ่มแรกก็จะต้อง ชอบ ชอบส่วนตัวในกับเกี่ยวกับสีสันอยู่แล้วฮะเกิดเริ่มแรกก็จะต้องไปดูงานศิลปะตามแกลเลอรี่ต่างๆอะไรฮะหรือไม่ก็เปิดดูหนังสือฮะเกี่ยวกับศิลปะแนวสไตล์
ครับ ศึกษารอบตัว
Impressionist นะฮะหลังจากนั้นก็คัดลอกเยอะๆเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สีของศิลปินที่เขา
ครับ
ฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วฮะ
ฝึกฝนโดยมีศิลปินเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เท่านี้ ก็ถือว่าสามารถ ทำงานประเภทนี้ได้แล้ว
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ค่ะและวันนี้นะคะกะทิก็ต้องขอขอบคุณพี่โรจน์มากเลยนะคะที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็มาโชว์ฝีมือการวาดภาพในสไตล์ Impressionist ที่สวยงามแบบนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คนที่เขียนรูปภาพที่ดีไม่ใช่ว่าเขียนได้เหมือนจนเหมือนภาพถ่าย แต่ว่าเขาเอาความรู้สึกของเขาครึ่งหนึ่งความเหมือนจากแบบครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งของเขาคือว่าเขารู้สึกว่าเหมือนของเขา มันจะมีความงดงามมากกว่ารูปถ่าย ถ้าเกิดคนที่พยายามเขียนรูปให้เหมือนภาพถ่าย มันคุณค่าในความเป็น artistic หมายถึงว่าความสุนทรียศาสตร์หรือว่าความสะเทือนใจอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี มันก็คือเราไปถ่ายรูปดีกว่า